วันนี้มาพบกับรถครอบครัวที่เป็นกระแสมากๆในตอนนี้นะคะ Hyundai H1 2.5 Deluxe เดี๋ยวเราไปดูรูปโฉมข้างนอกกันดีกว่าโฉมหน้าของ Hyundai คันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นดีไซน์กระจังหน้าจะเป็นก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ ลูกค้าส่วนไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกพร้อมเลยเนาะส่วนแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ตัวยางก็จะเป็นยางปี 22 แล้วด้วย อันนี้ตัวนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้าทั้ง 2 บานเลยเนาะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศากันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายใน ภายในยังไม่ดู เดี๋ยวเราไปดูท้ายกันก่อนค่ะ ไปสำหรับด้านหลังนะคะของ Hyundai คันนี้ ตัวนี้ก็จะมีกล้องส่องถอย มี park sensor นะคะ ลูกค้า แล้วฝาท้ายเนี่ยสามารถเปิดกว้างมากๆกันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็มีมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะ มีไฟด้วย ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็มีปัดน้ำฝนหลังด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า สำหรับภายในนะคะ ลูกค้า ตัวนี้มันก็จะเป็น เบาะปรับไฟฟ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะ อัตโนมือนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะข้างหน้าสามารถนั่งได้ อีกคนหนึ่ง นั่งได้เป็น 3 คนดีกว่าค่ะลูกค้าเนาะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยมาแบบ multifunction นะคะ มี cruise control ด้วยนะลูกค้า นี่ cruise control มีอะไรหมดเลยนะคะ แล้วจอก็มีครบนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่แบบ ใช้รถตู้แล้วมีโน้ตบุ๊กมีอะไรต้องใช้สาย HDMI นะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะ อยากจะบอกเลยสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ ที่เป็นกระแสตอนนี้เลยนะคะ Hyundai คันนี้ก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาย่อมเยามากๆ แล้วก็ผ่อนเบาๆมากๆนะคะ ลูกค้า ถ้ายังไงเดี๋ยว ไปดูด้านหลังดีกว่าเนาะไป สำหรับภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูไฟฟ้าสองข้างกันเลยทีเดียวเนาะ ตัวข้างในจะเป็นเบาะ 11 ที่นั่งแล้วก็ 7 ที่นั่ง
ใครนั่งอยู่
ผู้บริหาร
ต่อเลยต่อเลย
ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็น VIP เนาะ แล้วก็มี 11 ที่นั่งด้วย ตัวนี้ นี่ มีจอด้วยนะลูกค้า มีจอกลางนะคะ แล้วก็จอข้างหน้า เนาะ ส่วนใครนะคะที่อยากได้เป็น 11 ที่นั่ง เราก็มีเบาะเปลี่ยนให้ได้นะ แต่ว่าใครจะเอาเป็น 7 ที่นั่งก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้จะมีกล้อง 360 องศาเลยนะลูกค้า สบายไหมคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ากันเลยนะคะ ลูกค้า จะเป็นที่พักขาก็สามารถปรับขึ้นได้ หรือว่าข้างหลังก็ปรับลงได้เนาะ ตัวนี้ปรับขึ้นนี้ นี่ใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าทั้งสองเบาะเลยเปล่า นี่ <laughs> slow motion ก็มาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูปะ รอบๆตัวรถกันดีกว่า ตัวคันนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมของโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้มีกล้องด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นกล้อง 360 องศา ส่วนประตูก็เปิดปิด ได้ 2 บานเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมสวย ตัวนี้นะคะของเราตรวจ inspection ทุกคันนะคะ แล้วก็มี book service เดี๋ยว book service ให้ดู นี่ ของเรามี book service นะคะ กุญแจสำรองครบนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีผลตรวจของวันทูคาให้ด้วยนะลูกค้า นี่สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูแล้ว แล้วก็อยากชมว่าเรามีผลตรวจจริงไหม ก็สามารถเข้ามาดูขอดูได้นะคะ ลูกค้า ของเราขึ้นตรงกับเว็บวันทูคาเลยนะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ของแถมได้มากสูงสุดถึง 10 รายการ ผ่อนอยู่ที่แค่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะ บ๊ายบาย